เพิ่งยามบุญออกพรรษาเอามาเอามาเอาเฮือแข่งขัน สีพายแต่ละหมู่บ้านสีพายแต่ละหมู่บ้านพากันเข้าหันลงสู่นาวา เพื่อสวมเทพพิชิตใส่สื่อเสียงของไก่ไทยไปโห วันนี้พวกเขาขอสู้ วันนี้พวกเขาขอสู้เป้าหมายเขาอยู่ทุ่งไทยสีแดง ขอกราบวิงวอนเจ้าผู้สีสมพรจงช่วยบันดล ให้ลูกที่ได้ผ่านพ้น ให้ลูกที่ได้ผ่านพ้นชนะทุกคนแน่เด้อผู้เด้อ พวกเขาลูกแม่น้ำของสีพายนาล่องสู้อย่างสุดใจ เพื่อแห้งของเฮาที่มีมาถึงวันนี้สู้ตายสู้ตาย กองเสียแหงเสียได้ใจเทพพิชิตใส่เอาสู้เฮาสู้สู้เฮาสู้เอาสู้เฮาสู้
เรือในคู่ที่สาวหก เป็นการพบกันระหว่างธิดาสายแววสามอยู่ลองรับฟังพบกับเพชรสายน้ำอยู่ลองรับฟัง เรือทั้งสองลำร้อยลำก็ขึ้นแล้ว
นิ่งแล้ว ธิดาสายแวว รอบที่ผ่านมาก็มีคะแนน เอาชนะนาวาสักสิบสองมาได้ในรองที่สามของการแข่งขัน มาเป็นว่าลองนี้ จะประสบผลสำเร็จอีกหรือบ่ ออก ออก ไปแล้ว
ออกมาแล้วในเที่ยวที่สาวหกของฮอกทำอินเป็นการพบกันระหว่างธิดาสายแววสามอยู่ลองน้ำฟังพบกับเพชรสายน้ำอยู่ลองน้ำฟังว่าไผ่จะเป็นไผ่เพราะว่าเพชรสายน้ำตอนนี้ยังไม่มีคะแนนอยู่แต่ว่าธิดาสายแววสามมีสามคะแนนแล้วเพชรสายน้ำจะเก็บสามคะแนนได้หรือบ่ได้
เพชรสายน้ำต้องการคะแนนเพื่อความอยู่รอดเพื่อความอยู่ต่อและณตอนนี้แหนเบิ้งไกลไกลเครื่องทางมาแล้วหัวเหือของเเพชรสายน้ำขึ้นแสงยังไงครับบาดการสองคืบแห่งนี้มาเบิ้งมาอึดใจต่อไปไผ่จะเหนือไผ่
เพชรสายน้ำทางว่ามีคะแนนในห้องนี้เก็บไม่พายขึ้นกับเมือปากกระดิ่งแน่นอนพี่น้องป้องไปตอนนี้ต้องน้ำกันใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วเหลือประมาณห้าสิบเมตรพี่น้องป้องไปหัวเรือสะบัดเรือสะบัดกันเลย
เอาแล้วเอาแล้วห้าสิบเมตรจะเข้าเส้นชัยสายน้ำ
สายแวว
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 สายน้ำ
สายแววเข้าเส้นชัย
หลังจากนั้นก็พากันอ้าปาก เปื่อย ขอขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม
กรรมการบลอซ่าเนื้อที่ชนะในเที่ยวที่สาวหก ได้แก่เฮือ